Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปให้ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ว่าที่ผ่านมาความรักของชาวราศีตุลนั้น เป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 7 เหรียญ อัศวินถือเหรียญ The Empress Knight of Swords และก็ไพ่ King of Swords นะคะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะ ยังไงก็มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ ไพ่7เหรียญนะคะ ก็หมายความว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนะค่อนข้างที่จะ ประเมินหรือว่าพยายามที่จะพิจารณาใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็พยายามที่จะสกรีนพยายามที่จะ ดูให้ดีๆอ่ะไม่ได้คบคนแบบมั่วซั่วนะ คือพูดง่ายๆนะคะว่าชาวราศีตุลนั้นคือ ไม่คบใครมั่วซั่วไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อนหรือว่าจะเป็นการคบแฟน หรือคบอะไรก็ตามนะคะด้วยฐานะของความรักเนี่ย นะคะค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัว พอสมควรนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบ คนที่แบบว่าไม่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยคบกับใครแล้วในช่วงอดีตนั้นเขาคนนั้นเป็นคนใช้จ่ายมือเปิดแล้วก็เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยอะไรก็ตาม จะค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ยากกับชาวราศีตุลมากๆนะคะไพ่ใบต่อมาก็คือ Knight of Pentacles ก็คือไพ่อัศวินถือเหรียญ เวลาที่คุณมีความรักนะคุณก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ชาวราศีตุลที่เป็นลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่เป็นคนที่ เวลารักเนี่ยทุ่มเทเทหมดหน้าตักเลยไม่กลัวเสียใจไม่กลัวเสียดายความรักที่ตัวเองมีนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะ นี่แหละแต่ เวลาเจ็บหรือว่าเวลาที่เสียใจเนี่ย มันเหมือนว่ามันไม่ได้เอามาสอนให้คุณรู้เลยว่าตัวคุณเองนั้นควรที่จะรักใครก็ควรที่จะเผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะแต่คุณเวลาคุณรักใครคุณก็พร้อมที่จะเทหน้าตักคุณก็พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่เขาเสมอ นะคะไพ่ใบต่อมาคือไพ่ The Empress นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะคุณมีสง่าราศีของความเป็นคุณหญิงคุณนาย นะคะด้วยรัศมีนั้นๆนะคะมีบุคลิกท่าทางมีความเป็นแม่สูงนะคะถ้าเกิดว่ามีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ชอบที่จะดูแลเอาอกเอาใจแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ สถานะของชาวราศีตุลที่ได้กลับคืนมานะคะ โดยส่วนมากแล้วคนที่มาดูดวงกับอาจารย์นะคะถ้า ผู้หญิงคนใดก็ตาม ที่จับได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสเป็นไปได้ว่า คุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคุณมีโอกาสที่จะพลาดที่จะท้องหรือว่า ท้องก่อนแต่งหรือว่าแต่งงานแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ และอีกนัยยะหนึ่งนะคะอาจจะเป็นไปได้คุณจะตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงก็ได้ สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่เมียหลวงนั่นเองนะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีตุลก็ประมาณว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับแม่หรือว่าแม่ให้ความรักความเอ็นดูลูกชายคนนี้มากๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่นารีอุปถัมภ์ด้วย สำหรับไพ่ใบนี้นะคะมีผู้หญิงคอยเป็น backup ที่ดีนะคะ หรืออาจจะเป็นแม่หรืออาจจะเป็นคนรักหรือใครก็ตามนะคะเพศหญิง คอยอยู่เบื้องหลังให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในหลายเรื่องนั่นเองนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือ Knight of Swords นะคะ คือไพ่ใบนี้นะไม่ว่าอุปสรรคเล็กใหญ่แค่ไหนคุณก็สามารถผ่านมันมาได้แล้ว นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนกล้าหาญมีอุดมการณ์อยู่ในตัวเองนะคะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ นะคะไม่เชื่อคำพูดใครง่ายๆจนกว่าจะประสบด้วยตนเอง ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ได้เชื่อว่า ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณสองคนนั้นดูเหมือนไม่ค่อยที่จะเหมาะกันหรือว่าไม่ค่อยที่จะเหมาะสมกันทางหน้าที่การงานหรือว่าจะเป็นฐานะทางครอบครัวอะไรก็ตามคุณไม่ได้สนใจนะ นะคะเพราะว่าคุณนั้นมีความมั่นใจแล้วก็มีอุดมการณ์ของตัวเองนะคะและก็มีบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะที่คบกันไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มหรือว่าคนรอบข้างหรืออาจจะเป็นเพื่อนนั้น ไม่ค่อยที่จะ ปลื้ม ก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะ โอเคใบสุดท้ายนะคะก็คือ King of Swords นั่นเองนะ คือไพ่ใบนี้ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลนั้นนะคะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีตุลนะคุณมีความตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตมากๆต้องใช้คำว่ามากๆนะคะเพราะว่า เวลานั่งนิ่งๆเวลาหน้านิ่งๆจะเวียงๆนะคะ หน้าออกจะดุๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเลย นะคะโดยต่อมาก็เป็นกรณีของผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะ ก็จะประมาณว่าได้แฟนหรือว่าคนรักที่อายุมากกว่าตัวเอง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตนะไม่ว่าจะจริงจังในเรื่องการทำงานจริงจังในเรื่องความรักแต่ ข้อเสียของเขาเป็นคนตรงๆอ่ะ คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเลยบางทีอาจจะไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองหรือว่าคิดให้ดีก่อน นะคะนะบางทีอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกได้ง่ายๆนี่ก็คือบุคลิกของคนที่แบบตรงไปตรงมามากจนเกินไปนะคะ บางทีเขาอาจจะทำงานมีอาชีพเป็นทหารหรือว่าตำรวจก็ได้เหมือนกันนะคนที่มีหน้าที่ในการอำนาจมี ในการใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองนะคะ พวกมีดาบพวกมีอาวุธ นะคะที่ไว้ประจำกายไว้ป้องกันตัวนะคะพวกทหารหรือว่าตำรวจอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีตุลนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุลม ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ให้กับชาวราศีตุลในปัจจุบันนะคะว่า ในปัจจุบันนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะคะ ก็คือไพ่1เหรียญ7เหรียญ ต่อมาด้วย The Hermit นะคะต่อมาด้วย The Moon และก็ต่อมาด้วย Queen of Swords นั่นเองนะคะ Eight of Pentacles นะคะในช่วงปัจจุบันนะคะในเรื่องของการเงินนะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นจะได้รับเงินก้อนนะคะที่คุณคาดหวังหรืออาจจะเป็นลาภลอยก็ได้นะหรือได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรักของชาวราศีตุลเองอาจจะเป็นทองอาจจะเป็นเพชรพวกจิวเวลรี่หรืออาจจะเป็นเงินอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะ นะก็ถือว่า ถ้าใครบางคนนะชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะมีโอกาสที่จะโชคดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่หนึ่งเหรียญนั้นเองนะคะต่อมานะคะก็คือไพ่7เหรียญนั่นเองนะคะ คือไพ่ใบนี้นะในช่วงปัจจุบันนะคุณก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวหรือว่าประเมินสถานการณ์ค่อนข้างดีนะคะการที่ระมัดระวังในการคบหาดูใจกับใครก็ตาม นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะที่แบบบางทีคุณอาจจะมีเซนส์ด้วยในการที่จะดูคนหรือว่ามีเซนส์ในเรื่องของการที่แบบ คบหาดูใจกับคนที่อาจจะใกล้เคียงกับคุณให้ได้มากที่สุดหรือตัวตนของคุณให้ได้มากที่สุดคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคนที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย จะคบกันหรืออยู่ด้วยกันได้ไม่ค่อยนานนะคะเพราะว่าในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมากๆถ้าเกิดว่าคนนึงชอบใช้เงินหรือว่าคนนึงชอบช้อปปิ้งนั่นนี่นู่นนั่นหรือว่าคนนึงเป็นคนที่เฝ้าระวังในการใช้เงินเนี่ย มันก็ไปด้วยกันได้ยากใช่ไหมล่ะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันย์มีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวรักสันโดษมีโรคส่วนตัวสูงมากๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวไม่อยากจะเข้าสังคมเมื่อไหร่รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรก็แล้วแต่ จะรู้สึกแบบนี้นะคะหรือบางคนนะ หลีกหนีความวุ่นวายนะคะของ ในเมืองนะคะหรือว่าโลกของความตอแหลเนี่ยนะคะบางคนก็หนีไปบวชหรือว่าหนีไปปฏิบัติธรรมหรือเป็นคนชอบสวดมนต์ ก็ได้เช่นเดียวกันบางคนนี่ชอบเปิดเพลงธรรมะฟังก่อนนอนหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ก็เป็นการที่แบบว่าทำให้จิตใจคุณสงบ และก็จิตใจคุณไม่ฟุ้งซ่านนะคะก็คือในอดีตนั้นคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะคะแล้วก็ มันทำให้คุณได้เรียนรู้ว่ามันควรที่จะอยู่อย่างสงบหรือบางทีนะชาวราศีตุล ติดกว่านั้นนะคือไปเที่ยวคนเดียวก็ไปเที่ยวมาแล้วนะคะไม่กลัวการไปเที่ยวคนเดียวหรือบางคนยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างกำแพง นะคะปิดกั้นผู้คนไม่ให้เข้ามาหรือเข้ามาจีบคุณนั้นค่อนข้างยากนะคะถ้าเกิดว่าคนเข้ามาจีบคุณแล้วมันทำให้คุณไม่มีความสุข นะคะคุณก็คิดว่าไม่ต้องเข้ามาหรอกอะไรประมาณนี้นะคะฉันอยู่ ตัวของฉันคนเดียวฉันก็มีความสุขดีนะอารมณ์ประมาณนั้นค่อนข้างที่จะติด แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บตัวไม่อวดดีไม่อวดเก่งทั้งๆที่คุณนั้นเป็นคนที่ดีแล้วก็เก่งมาก นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่คมในฝักนั่นเองนะคะอยากจะหาคนที่ศีลเสมอกันให้ได้มากที่สุดถ้าจะคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Moon สำหรับไพ่ The Moon ใบนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนะมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของชาวราศีตุลแต่อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เริ่มที่จะมีความลับต่อคนรักของตัวเอง ทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้นก็เพราะว่า ไพ่ใบนี้มันเป็นการปกปิดปิดบังหรือบางทีคุณสองคนคบกันเนี่ยรู้กันแค่สองคนเปิดเผย ตัวตนหรือว่าเปิดเผยกับเพื่อนเปิดเผยต่อครอบครัวเปิดเผยกับคนนั้นคนนี้ไม่ได้ เราคบกันนี่เราคบกันรู้กันแค่สองคน อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนเป็นความลับ ที่แบบเปิดเผยไม่ได้แล้วก็เป็นความรักที่ ต้องปิดไว้ นะคะ นะมันมีแบบนี้จริงๆนะในความรักในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุล นะคะแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่เครียด นะคะแล้วก็มีอาการเศร้าแล้วก็ซึม นะคะถ้าคุณเครียดแล้วก็ซึมแบบนี้นานๆอาจารย์รู้สึกว่า มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ในอนาคต นะอันนี้อาจารย์พูดจริงๆบางคนนี่นอนไม่หลับขนาดต้องพึ่งยานอนหลับก็มี นะคะแล้วก็ ถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองเศร้าซึมแล้วก็ยังเป็นแบบนี้อยู่มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในอนาคตนั้นคุณจะอยู่ในภาวะของ mental health problem หรือว่าในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรโรคซึมเศร้า ได้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ส่วน Queen of Swords อาจารย์ก็รู้สึกว่า สำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงปัจจุบัน นะคะคนที่เป็นผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะคุณเป็นคนที่มีค่อนข้างมีจุดยืนเป็นของตัวเองไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆคุณเชื่อตัวเองนะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลยเฉพาะผู้หญิง นะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการ เป็นตัวของตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงฉันก็เป็นแบบนี้ ถ้าคุณรับได้คุณก็รับถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ไม่ต้องมาคบกับฉันอะไรประมาณนี้เลยนะคะค่อนข้างที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอีโก้ นะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีตุลอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้น รู้สึกว่าคุณอาจจะไปคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคุณ นะจึงทำให้บางทีเขาหรือว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะมาข่มคุณ นะคะในเรื่องของการแตกต่างกันในเรื่องของฐานะทางการงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีตุล นะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะราศีกัน แล้วก็ราศีธาตุลมด้วย ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในเดือนเมษายนนะคะหรือว่าในอนาคตอันใกล้ให้กับชาวราศีตุล ว่า ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ชาวราศีตุลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ9เหรียญ4เหรียญ7ดาบ2เหรียญต่อมาด้วย The Moon นะ คือทั้งปัจจุบันแล้วก็อนาคตจับได้ไพ่ The Moon นี้มันต้องมีนัยสำคัญแอบแฝงแล้วนะคุณต้องเริ่มคิดแล้วนะ คะโอเคยังไงก็มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้นะคะสำหรับไพ่9เหรียญอาจารย์ก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมในชีวิตบางทีคุณอาจจะมีเงินเก็บอยู่แล้วนะคะในบางส่วนหรืออาจจะมีธุรกิจพอที่จะได้กำไรพอที่จะได้ผลกำไรบางทีคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนายหน้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือพอจะมีทรัพย์สินเงินทองมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษมานะคะคุณ พูดได้ง่ายว่าชาวราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะมีเงิน นะคะนะไม่ว่าจากทางใดทางหนึ่งอาจ จะธุรกิจที่คุณสร้างขึ้นมาเองหรืออาจจะเป็นเงินหรือว่าทรัพย์สมบัติกำไรจาก ปู่ย่าตายายหรืออะไรก็ตามเป็นมรดก นะคะ แต่ชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตการเงินการทำงานนั่นนี่นู่นนั่นชาวราศีตุลดูเป็นคนที่ค่อนข้าง perfect แต่มันขาดเหรียญหนึ่งนะก็คือเหรียญแห่งความรัก ชาวราศีตุลนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังสูงนะคะว่า อยากให้ตัวเองได้เจอความรักที่ดีอยากเจอรักแท้นะคะขอให้เจอรักแท้สักครั้งหนึ่งได้ไหมในชีวิตของฉันอะไรประมาณนี้นี่คือความปรารถนา นะคะสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของชาวราศีตุลในขณะนี้เลย นะคะบางคนก็ ไม่เป็นไร ภายนอกคุณอาจจะคิดว่าฉันสบายๆฉันมีทุกอย่างฉันดูเหมือนเป็นคนเพอร์เฟกต์นั่นนี่นู่นนั่นความรักฉันไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าก็ได้ แต่ที่ไหนได้ภายในใจลึกๆชาวราศีตุลนั้น เป็นคนที่ขาดในเรื่องของความรัก นะคะโดยเฉพาะคุณมีความคาดหวังสูงอยากจะเจอรักแท้อยากจะเจอความรักที่ใครสักคนนั้นมาเข้าใจคุณ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้หรือชาวราศีตุลอาจจะมีแฟนอยู่แล้วในช่วงเดือนเมษายนนี้แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังขาดจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง หรือมันยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักของเราทั้งสองคน โอเคไพ่ใบต่อมานะคะก็คือไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ อาจจะคุยอยู่กับคนหลายคนแหละนะคะอันนี้อาจารย์อ่านแบบไพ่รวมๆนะไม่ได้เจาะจงว่าเฉพาะ คนโสดคนมีเจ้าของคน แต่งงานแล้วอะไรอาจารย์ไม่ได้เจาะจงเพราะว่าอาจารย์อ่านไพ่แบบรวมๆนะคะอันไหนที่ตรงกับคุณคุณก็รับไว้แล้วก็ไปพิจารณานะคะ ไพ่สี่เหรียญก็หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนกักความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่าเขาเป็นคนที่หวงของนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปหยิบของอะไรที่แบบโดยไม่บอกเขาเขาจะรู้ว่า ของสิ่งนั้นแต่ก่อนมันเคยอยู่ตรงนี้นะ ของแต่ละของแต่ละสิ่งอะไรที่เป็นของเขาเขาจะจำได้หมดแล้วก็หวงของมากๆนะคะหรือเรียกเป็นภาษาบ้านๆเลยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์หรือว่าขี้เหนียว หรือขี้งกก็ได้นะคะคนคนนี้ถ้ามีที่ดินเป็นของเขาเองหรืออสังหาริมทรัพย์เป็นของเขาเองเขาจะหวงที่ หวงทางนะหวงบ้าน เป็นพิเศษ นะคะ นะการที่จะไปออกเดทหรือการที่จะไปจีบกับใครก็ตามตอนแรกเขาอาจจะออก ก็ได้นะคะเพราะว่า ตอนแรกนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชายยังไงเขาควรจะออกอยู่แล้วนะคะเดทแรก แต่ว่าต่อมาเขาจะเริ่มคิดแล้วนะว่าผู้หญิงควรจะออกบ้างหรือว่าอะไรประมาณนี้ นะคะคนประเภทนี้จะไม่ยอมเสียเปรียบนั่นเองนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างงกหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้ว่าเงินแต่ละบาท แต่ละสตางค์ที่เสียไปนั้นมันควรที่จะคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาเสียหรือไม่นั่นเองนะคะ แล้วมีบางคนนะคะที่อาจจะแยกย้ายกันไปเติบโตหรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเลิกกันแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าหวง หวงก้างแฟนเก่าอยู่เห็นเขาถ่ายรูปนะคะคู่กับแฟนใหม่ก็ยังออกอาการหวงนะคะไม่ว่าจะถ่ายลง Facebook หรือว่าจะถ่ายลง Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังตามหึงตามหวงเขาเรียกว่าเป็นคนยังหวงก้างอยู่นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองก็อาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็อยากจะมาคุยกับคุณอยู่อะไรประมาณนี้แต่ก็ยังอยากจะคุยอีกกับอีกคนนึงอยู่อันนี้เป็นการกักความสัมพันธ์นะคะกักเอาไว้ทุกคนเลยเอาไว้เป็นคนเผื่อคุย ไปไว้เอาไว้เป็นคนแค่คุยกันในฐานะพี่น้องในฐานะของเพื่อนในฐานะอะไรก็แล้วแต่ นะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะงก นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เจ็ดดาบ คือไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะให้ระวังนิดนึงนะคะในช่วงเดือนเมษายน สำหรับชาวราศีตุลในการคบหาดูใจกับใครก็ตามต่อหน้าเขาอาจจะดีต่อหน้าเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษารับฟังนะคะคุณอย่าไประบายความรู้สึกหรือระบายความลับ ให้ใครฟังพร่ำเพรื่อ นะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะรู้ความลับของคุณมากจนเกินไปและก็ นำไปบอกต่อคนอื่นนะคะหรือคนที่ไม่หวังดีกับคุณนี่ก็อาจจะมาเป็นภัยให้กับชาวราศีตุลได้ง่ายๆนะคะอย่าไปปรับทุกข์หรือว่าไปปรึกษากับใครแบบโดยที่ ไม่ดูให้ดีก่อนนะไม่แนะนำเลยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้เพราะว่าต่อหน้าเขาอาจจะดีรับฟังนั่นนี่นู่นนั่นแต่ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลมาครบเซตเลยสำหรับคนคนนี้นั่นเองนะคะแล้วแถมเป็นคนที่ขี้อิจฉาริษยามาก ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนหรือใครก็ตามที่อยู่ในกลุ่มของคุณหรือว่าใครก็ตามในชีวิตของคุณคุณรู้สึกว่า คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อิจฉาริษยาคุณทุกอย่าง นะคะก็คือไม่อยากให้คุณได้ดี นะคะการที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาที่เห็นคุณได้ดีเขารู้สึกว่าอิจฉาตาร้อนเผาขึ้นมานะคะยังไงคุณก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันว่ามีคนประเภทนี้อยู่ภายรายรอบตัวคุณหรือไม่นะคะจะได้ระมัดระวังนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองเหรียญนะคะ คือไพ่ใบนี้นะบอกก็บอกเลยว่ามันเป็นไพ่เกี่ยวกับ ในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างนะคะหรือคุยกันแบบ on on off off นะคะบางทีอาจจะลืมไปแล้วแหละนะคะบางทีเขาไลน์มาเราก็ไม่ได้ตอบหรือบางทีเราไลน์ไปเขาอ่านแต่ไม่ได้ตอบหรืออะไรก็ตามมันมีหลายกรณีแต่ อาจารย์คิดว่าคุณสองคนนะจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยังมีผลประโยชน์ร่วมกัน นะไม่ใช่กลับมาครั้งนี้เพราะว่าความรักไม่ใช่นะ เพราะว่าอาจจะเห็นว่าอีกคนนึงยังพอมีผลประโยชน์อยู่ยังพอมีประโยชน์อะไรสักอย่างนึงแหละ นะคะเพราะว่าไพ่เหรียญมันเกี่ยวกับเงินหรือว่าวัตถุไม่ใช่ความรักแบบ 100% นะคะนะ ต่อมาไพ่เดอะมูนนะคะไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วในจากที่ในปัจจุบันก็ขึ้นนะคะในเดือนเมษายนนี้หมายความว่าถ้าคุณยังคงเครียดสะสมหรือว่ามีความเศร้าซึม นะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อ mental health หรือว่าสุขภาพจิตของคุณได้ นะคะดีไม่ดีหนักไปกว่านั้นอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัวได้ นะคะยังไงก็ดูแล balance ความรู้สึกของตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่าความลับนะบางคนอาจจะปิดบังความลับอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อคนรักของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลหรือคนรักของชาวราศีตุลก็ได้ นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนเมษายน ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินธาตุลมนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาว ราศีตุลเลยนะ8 เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ไพ่สเตนนะคะ สำหรับไพ่8เหรียญนะคะบอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณก็มีความขยันขันแข็งพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะหาฐานะให้กับตัวเอง อาจารย์หาฐานะหมายความว่าอะไรคือพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองเหมือนช่วงวัยรุ่นกำลังสร้างตัว อะไรประมาณนั้นนะคะนะคุณอาจจะเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่คุณเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้เองมีฐานะได้ด้วยตนเองนะคะ นะเพราะว่าส่วนมากแล้วในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องการทำงานมากๆแล้วก็ในเรื่องการเงินด้วย นะคะต่อมาก็คือไพ่หนึ่งเหรียญ ที่ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญของเด็กถือเหรียญนั่นเองมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมาขอโอกาสจากอีกคนหนึ่ง นะคะขอโอกาสอีกได้ไหมขอกลับมาแก้ตัวขอกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นนี่นู่นนั่นอาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า และคนคนนั้นจะมาขอโอกาสจากชาวราศีตุล นะคะหรือชาวราศีตุลอายุน้อยกว่าคู่ของคุณคุณอาจจะไปขอโอกาสจากคู่ของคุณก็ได้ นะคะโอเคฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อายุน้อยนี่แหละนะคะจะเป็นคนไปขอโอกาสจากอีกคนหนึ่ง ต่อมาไพ่สเตนนะคะเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ มีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้นะคะ ผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณจะเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งมากๆมีความเป็น working woman ไม่ง้อผู้ชายจึงทำให้บางคนนั้นยังคงโสดมาจนถึงในเดือนเมษายนนี้เลยนะคะเพราะว่าบางที ดูจากภายนอกคุณเป็นคนอ่อนโยนนะ ดูคุณเป็นคนอ่อนนอกแต่ภายในใจคุณเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมั่นคง นะคะ แล้ว มีราศีของการน่าเกรงขาม นะคะอาจจะข่มแฟนหรือว่าข่มสามีได้ง่ายๆนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีตุลก็ออกอาการกลัวเมียกลัวแฟนมีอะไรจะต้องปรึกษาผู้หญิงก่อน นะคะเหมือนว่าบ้านหลังนี้มีผู้หญิงเป็นใหญ่ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีตุลนะคะไพ่ใบไหน ที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ